ขอบคุณค่ะ สวดๆนะพี่น้องสวดๆขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ เครื่องเสียงเราเสียงดังไหมคะ เสียงดังอยู่เนาะ ประกาศหาช่างไฟนะคะถ้าเสียงดังได้ยินไหมคะ ประกาศหาช่างไฟมาดูไฟหน้าเวทีให้ด้วยเพราะว่าตอนนี้มองไม่เห็นใครเลย มืดมาก
ครับพี่น้องครับ
เราไม่สวยเลยตอนนี้
หลายครับพี่น้อง
<laughs> ช่างไฟมาดูไฟหน้าเวทีให้ด้วยนะคะ มันต้องมีไฟแสงสีบูบบูบวาบวาบสิฝนก็ไม่ตกละ ใช่ไหม บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะมาดูไฟให้หน่อยนะคะช่างไฟหน้าเวที เนาะ
พี่น้องพี่น้องผู้สาวพี่น้อง
ก่อนอื่นพ่อพิธีขอกราบเข้ามาขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เจ้าอาวาสและพระสงฆ์ทุกรูปเด้อนะคะแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะคะ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับที่น่าฮักนะคะมาจากไกลๆแล้วก็นะคะพี่น้องชาวบ้านปางมดแดง พี่น้องชาวตำบลอ่างทอง โอ้โหน่ารักมากเลย ฝนตกกับว่าเมื่อพี่น้องเชียงคำ แล้วก็แฟนคลับจากไกลๆด้วยนะคะ ป้าด เป็นตาฮักแห้ง ฝนตกวันไหนกับว่าเมื่อเนาะเราก็คิดว่าปลอดฝนแล้วนะ เนาะ ไม่มีเขาจะฝนตกเลยเนาะ เอาพี่น้องเฮามวนคือเก่านะคะ มวนคือเก่ามาดีผู้ใดสิยิ้มกันสดแจ้ง วันนี้เราเจอดาราเยอะเลย เนาะ ใครมาทันพี่ต่ายอรไทยบ้าง ใครมาทันพี่ไม้พี่รมพรบ้าง โอ้สุดยอดเลยนะคะขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะบุตรรัตน์บุตรพรหมด้วยนะคะที่ประสานงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มาฉลองในงานมือนี้เด้อขอบคุณหลายๆเนี่ยอายเนี่ยไส้ขอบคุณหลายๆบันปลามดแดงนะคะ อุ้ย ขอให้เป็นอู้เขาอู้น้ำของทีมงานเพชรลำเพลินเด้อพี่น้องเฮานะคะหากแพงแบ่งปัน วันนี้เราตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์กับการแสดงนะคะ แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะ กับหลายๆอย่าง เดี๋ยวก็จะประมาณว่าเข้าที่นะคะ เดี๋ยวก็เข้าที่กับระบบไฟระบบหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาอ่ะ
ฝนบ่หนีพี่น้องเอ้ยขนาดฝนตกได้พี่น้องครับ
ฮะ
จะแม่นบ้านเพิ่นมักมวนพี่น้อง
งานฉลองพัดยศมานี่อุ้ยสุดยอดอีหลีนะคะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
คนอีสานบ้านเฮามาอยู่นี่หลายพี่น้องครับผมตาสะออนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
กับพระอาจารย์กับสุดยอด ถือว่ามานี่เป็นบารมีเพิ่นหลายที่หลายๆอย่างมานี่เกิดขึ้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยสนามกว้างๆเต็มไปหมดนะคะ พี่น้องเขามาหลายแห่งเนาะเห็นหงมาพี่น้องทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ตอนนี้ยังคงดูอยู่เนาะนะคะ เอาจวดต่อกันแล้วกันพี่น้องกับสายตาคนเจ้าสู้พี่น้องสายตาคนเจ้าสู้ให้เอ็นดูนั้นหลอกง่าย อันตรายรอบด้านประสานแล้วน้องนึกกลัว หัวใจอ่อนอัวลัวยามแอบเบิ่งสายตา แทบสิไว้ชีวายามเบิ่งตานอคนโคพาปันมีสายโซมาใส่ขาบ่ให้ยางมองตาอายเป็นตา เป็นมาเริ่มเดินทาง สายตายานอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็น นี่นาจวดพี่น้องจวดอึ๊บสายตาพี่น้องมองสาวบ่อยผู้สาวสำน้อยสาวแก่ก็เลิกมองแม่ห้างสวอยสวงแม่ห้างยังคงบ่สายตาหากินมองนานจนพอตะวัน ใจต้องหากำไรให้หยุดยั้งหากินสายตาอย่าได้กลัวหนี้สินและไม่ตายก็กินยังมีนิเทศเวทมนต์ ที่ผู้ใดมันบ่มีทางพ้น ทางพ้นมีแต่ผู้กับต้นมีแต่มนต์เอาใจ มักสาวใดมีแต่ทางเรียบร้อยสวอยแล้วอ่านกินตาแลบินโอ้ยแลบินของพี่มันหวานจ้องสาวก็ขึ้นซักเพื่อตายก็ได้แล้วหากินไม่มีเว้นวัน ตานั้นใส่ว่าวสองแววผู้หญิงเสียสาวเป็นแถว เดินไกลจบไปดังแล้วให้ดินได้แล้วพี่ก็ไม่ปล่อยมันลงให้ดินได้แล้วพี่ก็ไม่ปล่อยมันลง สายตาพี่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินแล้วขึ้นซักขึ้นร้องกินพิธีเดี๋ยวจะตายห้องตาไม่ซึ้งลงแล้วเจอสากกระเบือ เห็นผู้หญิงแล้วเป็นละป่าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อพี่นั่นเป็นละตัวเสือเห็นว่านำเลยเฮียทุกกินเกลือคันมันอยู่ข้างกายให้กินน้องก่อนไผ่ คงเหนือใจ เอาตาบางที่ตำน้ำมาอย่าน้อยตา นอคุณพี่ ฮึ ฮิฮิฮิยา ลำโพงซ้ายขวา ต้องห่วงเอาสาวไทยในต่างแดนห่วงเหลือแสนแฟนน้องยังห่างกัน จากมา อยู่เยอรมันคิดถึงยังตัดฟันอยู่เยอรมันขึ้นหอดเพียอยู่เยอรมันขึ้นหอดเพีย ได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไปสักนิดที่สัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตาว่าทิ้งพี่มาน้องไทยอินเตอร์ว่าทิ้งพี่มาน้องไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้ง ซุมฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อ ไม่เผลอไม่เผลอคิดเที่ยวไม่คดเลี้ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นหลับนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทยในฝันน้องเจอคนหักอยู่ ไทย ถึงอยู่ไกลใจนางยังมัน ยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนางยังคือน้องห้องอยากกินปลาเข้าใจกันต่างแดนนั้นมันบังไว้แต่หนาวพ่อคนไทยคนลาวเป็นงานต่างใจ หลับภาวะสาวนาในต่างแดนห่วงและแสนแฟนน้องยังห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคยให้ผู้ใดมาแนบฝากใจอยู่ในต่างแดนมาแนบฝากใจอยู่ในต่างแดนกินมาลองคงพอแต่นอเฮา อาที่เศร้าหยุดงานพี่น้องแฟนสาวไทยในต่างแดน สาวไทยในต่างแดนที่เก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนที่เก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน